بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته พี่น้องผู้ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮ์ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกๆท่านนะครับ พี่น้องครับ วันก่อนๆคุยเรื่องของคนที่จากโลกดุนยานี้ไป ในสถานะที่มีเกียรติและก็สูงส่งที่สุดณอัลลอฮ์ นั่นก็คือกลุ่มของบรรดาผู้ที่ตายชะฮีด นะครับ วันนี้มาคุย ในประเด็นย่อยของผู้ที่ตายชะฮีด สักนิดหนึ่ง ซึ่งถือว่าเป็นผู้ที่ที่จากโลกดุนยานี้ไปด้วยความตายนี่นะที่เราเห็นว่าตายนะแต่อัลลอฮ์ยืนยันไว้แล้วว่าเขาไม่ตายอันนี้ก็คุยกับพี่น้องไปในครั้งก่อนๆแล้ว ทีนี้คุยในแง่หนึ่งที่เรียกว่าความรู้สึกขณะที่คนตายชะฮีดเนี่ยเขาเสียชีวิตเนี่ย เขารู้สึกยังไง เพราะว่า เราท่านทั้งหลาย ได้ติดตามข่าวคราวแห่งการทำหน้าที่ต่อสู้เพื่อแผ่นดิน เพื่อแผ่นดินอันศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นที่ตั้ง ของมัสยิดอัลอักซอ และก็พื้นที่ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสั่งเสียผู้ศรัทธาทุกคนบนโลกใบนี้นะว่าอย่าปล่อยให้ เมืองชาม หรือ อาณาบริเวณอาณาเขตที่เรียกว่าชามเนี่ย เสียหาย ถ้าปล่อยให้เมืองชามเสียหายฟะลาคอยรอฟีกุม จะไม่มีความดีอันใดเกิดขึ้นในหมู่ของพวกท่านแปลว่าพวกท่านทั้งหลายนี่เละเทะ ไม่รวมตัวกันไม่รักกันไม่ร่วมกันต่อสู้ทั้งๆที่การต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮ์เนี่ยถ้าสามารถทำได้ใครสามารถทำได้แค่ไหนก็ทำแม้กระทั่งมันไม่ได้อยู่ในพื้นที่เราขอดุอาได้ขอ เพราะพื้นที่เมืองชามเนี่ยประกอบไปด้วยสี่ประเทศนะเริ่มตั้งแต่ เลบานอน ซีเรีย แล้วก็จอร์แดนแล้วก็ ปาเลสไตน์ ในปาเลสไตน์เนี่ยก็มีการต่อสู้กัน <coughs> มาเป็นระยะเวลานาน แปดสิบปีเก้าสิบปีที่พี่น้องที่นั่นก็ทำการต่อสู้เป็นระยะระยะ แต่ช่วงปีที่ผ่านมาอัลฮัมดุลิลลาห์พี่น้อง มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราได้เห็นว่า คนที่นั่นยืนหยัด ยืนหยัดชนิดที่ว่ามันมากขนาดไหนนะมันกลั่นกรองออกมาเป็นคำพูดไม่ได้ ที่สุดแห่งที่สุดแห่งที่สุดของการยืนหยัด ต่อสู้เพื่อศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มันก็ทำให้เราได้รู้นะครับได้เห็นโอ้ผู้นำสองคนแล้วนะครับในระหว่างต่อสู้เพียงปีกว่าๆเนี่ย ก็เสียชีวิตไปแล้วก็มีพี่น้องที่ต่อสู้เสียชีวิตกันอย่างมากมายคนเหล่านั้นนะอินชาอัลลอฮ์ หวังในความเมตตาจากอัลลอฮ์ที่จะรับพวกเขาในสถานะของการตาย อย่างสมศักดิ์ศรีที่มีเกียรติที่สุด ในฐานะของการเป็นชะฮีด ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้ตอบรับความตายของพวกเขาในสถานะในสถานะที่เป็นชะฮีดด้วยเถิด ทีนี้มาพูดถึงความรู้สึกเราเห็นความ เราเจ็บปวดแทนเขานะเขาตายในสภาพที่ดูแล้วศพ เละเทะไปหมดเลย แต่พอเวลามาดูในคำสอนของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่า คนที่ตายชะฮีดนะเขารู้สึกเจ็บไหม เราเห็นภาพเนี่ยโอ้โหเจ็บแทนเขาเลยแหละ แต่มีหะดีษบทหนึ่งที่ท่านนบีพูดเอาไว้นะ ว่าคนที่ตายชะฮีดนั้นนะ ระหว่างที่กำลัง ตายหรือระหว่างที่วิญญาณกำลังจะออกจากเรือนร่างของเขาเนี่ย เขาเรียกว่ามุอาละญะตุลเมาต์ ขณะที่กำลังอยู่ในกระบวนการที่ อะไรนะมะลิกุลเมาต์ที่จะนำเอาวิญญาณออกจากร่างกายเขาเขาไม่เจ็บ เจ็บนิดเดียว ใครบอกกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกเรา ตัวอย่างเช่นหะดีษบทนี้ บันทึกโดยท่านอิหม่ามติรมิซี รายงานจากท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุ กอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า มายะญิดุชชะฮีดุ มินมัสซิลกอตลิ อิลลากะมายะญิดุอะฮัดุกุม มัสซัลกอรซะห์ ผู้ที่ตายชะฮีดนั้นจะไม่พบความเจ็บปวดในขณะที่เขาถูกสังหารชีวิต ไม่พบความเจ็บปวด นอกจากหมายถึงพบนิดเดียว ความรู้สึก ของการกัดของมด หรือการที่เราเอาเอามือของเรานี่นะเนี่ยสองนิ้วเนี่ย มาหยิบที่อะไรนะหยิบที่ผิวหนัง บีบไปปั๊บรู้สึกเจ็บนิดนึงนั่นแหละคือความรู้สึกแห่งความเจ็บของคนที่ตายชะฮีด เหมือนมดกัดแน่นอนอย่างยิ่งมดกัดเนี่ย กัดปุ๊บเรารู้สึก เจ็บไหมเจ็บแต่มันใหญ่โตไหมล่ะไม่ได้ใหญ่โตอะไรนะเจ็บนิดเดียว นั่นคือการให้เกียรติอันสูงส่ง ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามอบหรือเมตตาให้แก่คนที่ตายชะฮีด ไม่รู้สึกเจ็บ มันจึงทำให้ ใบหน้าของคนที่ตายชะฮีดนะแม้ว่าเรือนร่างจะพรุนไปด้วยบาดแผล แต่เขานอนยิ้ม ประหนึ่งว่าเขานอนยิ้มลักษณะของคนที่ยิ้มนะนอนหลับแล้วก็นอนยิ้มเราก็เห็นได้นะสังเกตได้โอ้ มันเป็นสิ่งหนึ่งที่บ่งบอกถึงความสุขของคนที่ ตายชะฮีดบ่งบอกถึงความภาคภูมิใจบ่งบอกถึงความดีใจของคนที่ตายชะฮีด ซึ่งหะดีษนี้เนี่ยนะครับ เป็นหะดีษที่ หลาย หลากหลายผู้รู้ได้อธิบายเอาไว้เนี่ยดูแลตรงกันเลยนะพี่น้อง เช่นท่านอิบนุตัยมียะห์ หรือเชคอิบนุบาสหรือเชคอุซัยมีนหรือเชคอิบนุกอยยิมเนี่ยได้อธิบายหะดีษนี้เนี่ยเขาบอกว่าอันนัลมุญาฮิดฟีซะบีลิลลาห์อิซาอาราดัลลอฮุบิฮิอัลกะรามะ ฟะกุติลฟีซะบีลิฮิชะฮีดันฟะอินนะฮูลายะญิดุลอัลมัลกัตล วะมุอาละญะตัลเมาตอิลลากะมายะญิดุอะฮัดุนามินอะละมิลกุรซะกอรซะ แท้จริงคนที่ตายชะฮีดในหนทางของอัลลอฮ์ เมื่ออัลลอฮ์ประสงค์ให้คนคนนี้นะได้รับเกียรติยศอันสูงส่งในการตายของเขา เขาออกไปต่อสู้ แล้วอาญัลของอัลลอฮ์ การสิ้นสุดอายุไขที่อัลลอฮ์กำหนดให้แก่เขาเนี่ยยุติลงแล้วเนี่ย อัลลอฮ์ก็จะให้เขาจบชีวิตในในการต่อสู้ตรงนั้น เขาจะไม่มีการได้รับความเจ็บปวดขณะที่เขากำลังจะตาย ไม่ได้รับความเจ็บปวดอะไรเลยนอกจากคนหนึ่งคนใดในหมู่พวกเราเนี่ย ได้พบถึงความเจ็บขณะที่โดนมดกัด หรือพบกับความเจ็บในขณะที่เอานิ้วเนี่ยสองนิ้วเนี่ย จับไปที่หนังแล้วก็บีบพอบีบปั๊บรู้สึกเจ็บนิดนึงนั่นแหละนั่นแหละคือความเจ็บปวดของคนที่ตายชะฮีดในขณะที่วิญญาณกำลังออกจากร่างของเขา พี่น้องครับ หะดีษแบบนี้เนี่ยเป็นหะดีษที่ ที่ บางครั้งเนี่ย เราเองเนี่ย ก็จะไม่สามารถ อะไรนะ รับรู้รส แห่งความเจ็บ ของหะดีษบทนี้ที่ได้บอกเอาไว้ เพราะว่า มันจะเกิดความรู้สึกของคนที่ต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮ์จริงๆและอัลลอฮ์เมตตาให้เขาได้รับเกียรติของการตายชะฮีด ตรงนั้นต่างหากล่ะที่เขารู้สึก ผมเองก็พยายามที่จะอธิบายตามเนื้อความที่อยู่ในหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเท่านั้น แม้อาจารย์พูดซะเห็นภาพเลย เหมือนกันเหมือนดังเคยนะมันก็ไม่มีใครเคยหรอกแต่นบีบอกเอาไว้อย่างนี้แล้วก็บรรดาอุลามะก็บอกเอาไว้อย่างนี้ ซึ่งมันเป็นสิ่งหนึ่งนะที่เราจะต้องเชื่อถือในซอดิกุลมัสดูก เชื่อถือนบีของเราที่ท่านเป็นผู้ซื่อสัตย์ลิ้นของท่านถูกทำให้พูดออกมาด้วยความสัตย์จริงไม่มีความมดเท็จใดๆไม่มีความไร้สาระใดๆในคำพูดที่ท่านนบีพูดเกี่ยวกับเรื่องศาสนา แม้กระทั่งเป็นเรื่องล้อเล่นเนี่ยท่านนบียังพูดในความเป็นจริง เช่น ท่านนบีมีคนชราคนหนึ่งไปถามท่านนบีเกี่ยวกับเรื่องของการได้เข้าสวรรค์ท่านนบีเขาบอกว่าคนที่อายุมากๆคนแก่นี่นะ อัลลอฮ์ไม่ให้เข้าสวรรค์ และท่านนบีก็เฉลยว่า คนเนี่ยจะได้เข้าสวรรค์นะอัลลอฮ์ ชุบชีวิตของเขาให้มีอายุที่มันหนุ่มสาวรุ่นราวคราวเดียวกันอายุคนละสามสิบสามเนี่ยตามรายงานหะดีษบอกเอาไว้ เพราะนั้นคนแก่คนชราไม่ได้เข้าสวรรค์เพราะอะไรอัลลอฮ์ชุบชีวิตเขาให้มีความเป็นหนุ่มเป็นสาว กันทุกคน เพราะฉะนั้นในชาวสวรรค์จึงไม่เห็นคนแก่อยู่ในสวนสวรรค์เพราะความความแก่ชราเนี่ยมันคือข้อบกพร่องอย่างหนึ่งในสวรรค์ไม่มีข้อบกพร่องในด้านใดๆทั้งสิ้น ท่านนบีแม้กระทั่งพูด อะไรนะล้อเล่นกับบรรดาซอฮาบะห์ ในนั้นยังเป็นสิ่งที่เป็นความสัตย์จริง ความสัตย์จริง ดังนั้นท่านนบีบอกเอาไว้ในหะดีษนี้เนี่ยบอกว่าคนที่ ตายชะฮีดเขาจะไม่พบกับความเจ็บปวดอันใดนอกจาก เหมือนกับความเจ็บของการที่ถูกมดกัด ด้วยเหตุนี้กับมันพี่น้อง จึงทำให้คนที่ตายชะฮีดทั้งหลายเนี่ยอยากจะกลับมาดุนยานี้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ถูกฆ่าตายชะฮีดแล้วก็กลับมาดุนยานี้อีกครั้งหนึ่งในหลายๆครั้ง ทั้งๆที่สิ่งที่เขาได้รับตามที่เราคุยกันไปแล้วว่าคนตายชะฮีดเนี่ยณเวลานี้วิญญาณของพวกเขา อยู่ในสวนสวรรค์อยู่ในตัวของนกสีเขียวที่บินอยู่ในบริเวณแม่น้ำต่างๆ ของสวนสวรรค์แล้วก็บินอยู่ใต้บัลลังก์ของอัลลอฮ์บริเวณตะเกียงทองคำที่อยู่ใต้บัลลังก์ของอัลลอฮ์ คือสิ่งที่ท่านนบีได้บอกเอาไว้ แม้กระทั่งเขามีความสุขสำราญขนาดนั้นก็ตามเขายังมีความปรารถนาอย่างมากที่จะกลับมาดุนยาอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็มาตายชะฮีดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็กลับมาจากมาจากอะไรนะ มาจากชีวิตหลังความตายเนี่ยกลับมาสู่ดุนยาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ตายชะฮีดอีกครั้งครั้งแล้วครั้งเล่าครั้งแล้วครั้งเล่า เหมือนกับสิ่งที่ท่านนบีบอกเอาไว้นะ วะลาวะลาวะดัตตุ อันนีอุกตะลูฟีซะบีดิลลาซุมมะอุฮยาซุมมะอุกตันซุมมะอุฮยาซุมมะอุกตัน สามรอบนะนบีบอกว่า ฉันมีความปรารถนาอย่างยิ่งที่ฉันจะถูก ฆ่าตายในหนทางของอัลลอฮ์เป็นชะฮีด แล้วอัลลอฮ์ก็ชุบชีวิตให้ฉันขึ้นมาอยู่ในดุนยานี้อีกครั้งหนึ่งแล้วฉันก็ถูกฆ่าตายอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ถูกชุบชีวิตให้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ถูกฆ่าตายอีกครั้ง ท่านนบีพูดเอาไว้สามรอบเนี่ย นักวิชาการอธิบายว่าหมายความว่าเรื่อยๆเขาต้องการเป็นแบบนั้นเรื่อยๆเพราะว่า ทันทีที่เขา จบชีวิตจากโลกดุนยานี้ในสถานะของการเป็นชะฮีดเนี่ยนะ เบื้องหลังที่ตายไปแล้วโอ้โหเขาได้รับ ได้รับความสุขสำราญได้รับความสุขอย่างที่สุดแล้วก็เกียรติยศอันสูงส่งที่สุด อัลลอฮ์มอบให้แก่พวกเขา ดังนั้นพี่น้องครับ เราในฐานะที่ เป็นผู้หนึ่ง ที่เป็นผู้ศรัทธา แล้วเราเนี่ยก็ต้องการจาก โลกดุนยานี้ไปในสถานะที่ได้รับเกียรติยศอันสูงส่งที่สุด อย่างเช่นตายชะฮีดเนี่ย ถ้าพูดถึงความเป็นไปนะพวกเราคงจะไม่อาจจะไม่ได้อยู่ในสถานะของการตายชะฮีดในการ ต่อสู้เพื่อศาสนาของอัลลอฮ์หรอก เพราะในพื้นที่เรานะอัลฮัมดุลิลลาห์อยู่กันอย่างปกติสุข ไม่ได้มีข้อขัดแย้งอันใดที่จะนำไปสู่การทำสงคราม นะ เราไม่ได้ถูกเหยียดหยามดูถูก ทางด้านศาสนาเราได้รับเกียรติยศอย่างเต็มที่ได้รับสิทธิ์อย่างเต็มที่ ประเด็นก็คือ แล้วถ้าเราเนี่ย ต้องการอยากจะเป็นผู้ที่ตายที่มีเกียรติที่สุด เช่นเป็นชะฮีดเนี่ยอยากจะเป็นแบบนั้นเราจะสามารถทำได้ไหม อันนี้ก็ได้อธิบายแก่พี่น้องไปแล้วนะครับในการคุยครั้งก่อนๆว่า ผู้ศรัทธาทุกคนสามารถที่จะบรรลุถึง สถานภาพของคนที่ตายชะฮีดได้ ด้วยความเอาความจริงใจของเราเนี่ย วอนขอต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่ายาอัลลอฮ์ ข้าพระองค์ต้องการที่จะเป็นผู้ที่จบชีวิต ในสถานะของการตายชะฮีด ในหนทางของอัลลอฮ์ขอขอขอ พอมีหะดีษบางบทเนี่ยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าใครก็ตามแต่ที่ตั้งใจจริงๆบริสุทธิ์ใจจริงๆที่จะได้ ตายชะฮีด แล้วก็วิงวอนขอต่ออัลลอฮ์อัลลอฮ์จะให้เขาบรรลุถึงสถานะของการตายชะฮีด แม้ว่าเขาจะนอนตายบนที่นอนก็ตามในจุดเนี้ยเราได้คุยกันไปแล้วในครั้งก่อนๆนี้ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะพี่น้องการคุยในครั้งนี้เนี่ยอยากที่จะบอกกับพี่น้องว่าเราก็ไม่ต้องไปเสียใจอะไรมากมายนักกับคนที่อัลลอฮ์ได้ให้เขาจบชีวิตในฐานะที่ตายชะฮีดเพราะว่าเขาไม่ได้เจ็บปวดอะไรเนี่ยตามที่หะดีษนบีบอกเอาไว้นะครับ วะบิลลาฮิตตอฟีกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์